สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผมจุ๊น พันล้านนะครับ คลิปนี้ขอแนะนำพระสมเด็จนางพญาสามกุสามวัดนะครับ ที่เป็นพระเนื้อดินเผาที่ได้รับความนิยมหรือยอดนิยมจากอดีตถึงปัจจุบันนี้นะครับ อย่างที่เราเรารู้กันอยู่ก็คือ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นหนึ่งในเรื่องของพระนางพญาก็ต้องยกให้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ องค์แรกคือกุวัดนางพญา และองค์ที่สองคือกุรงทอ และองค์ที่สามนี้ก็คือพระกุวัดดาวเสด็จจังหวัดสระบุรีนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่คือกุพระนางพญาที่มีราคาหลักล้านและได้รับความนิยมที่สุดในประเทศไทยนะครับ คือนางพญาพิมพ์เข่าตรงและเข่าโค้งนะครับ และก็มีพิมพ์อกนูนใหญ่ อกนูนเล็ก และพิมพ์เทวดา และพิมพ์สังฆติด้วยนะครับ ล้วนแล้วแต่พระที่มีราคาหลักล้านทั้งสิ้นนะครับ ราคาซื้อหาหรือบูชาก็ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยและความสมบูรณ์ของพระเป็นต้นนะครับ นี่คือพระนางพญาอันดับหนึ่งครับ เรามาดูอันดับสองกันนะครับ คือพระนางพญากุรงทอมีสองพิมพ์นะครับ พิมพ์ใหญ่มีหูกับพิมพ์เล็กไม่มีหูนะครับสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอยุธยาเคยผ่านความเจริญรุ่งเรืองและเสื่อมโทรมกลายสภาพเป็นวัดร้าง กระทั่งได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ฟื้นฟูสภาพกลับมาเป็นวัดอีกครั้งหนึ่งในยุคปัจจุบันแห่งเมืองพิษณุโลก พระนางพญากุวัดโพหรือกุรงทอ ถูกค้นพบมานานกว่าร้อยปี คือก่อนปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เมื่อครั้งรห้าเสด็จประพาสมณฑลฝ่ายเหนือนะครับ ปัจจุบันก็มีราคาเล่นหากันตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสน ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยของพระเป็นหลักนะครับ คือพระกุรงทอแห่งจังหวัดพิษณุโลก ที่ได้รับความนิยมอันดับสองหรือต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ เรามาดูอันดับสามกันนะครับ นี่คือพระนางพญากุวัดดาวเสด็จแห่งจังหวัดสระบุรี แต่กุออกเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นพระเนื้อดินปางมารวิชัย ประทับรอยองค์อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมเหมือนพระพิมพ์นางพญาทั่วไป และเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กุวัดดาวเสด็จก็ได้แตกกุออกมาอีกที่คือวัดซุ้ง เนื้อดินมีลักษณะหยาบเล็กน้อย มีกรวดทรายปนอยู่ไม่มากนัก และก็ถือว่าพระนางพญากุวัดดาวเสด็จนี้เป็นของดีแห่งจังหวัดสระบุรีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพระกุเนื้อดินเผาที่ได้รับความสนใจเป็นอันดับสามของคลิปนี้ที่ผมได้จัดลำดับไว้นะครับ ซึ่งยังมีพระกุอีกหลายที่ที่ได้รับความนิยมและ ผู้คนสนใจกันอีกมากมายนะครับ ดังนั้นก็ช่วยกันติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ซึ่งพระกุทั้งสามกุนี้ไม่ว่าจะเป็น กุวัดนางพญา กุโรงทอ หรือกุวัดดาวเสด็จ ล้วนแล้วแต่เป็นของดีที่ล้ำค่าของแผ่นดินเหล่านี้ โปรดช่วยกันอนุรักษ์และรักษาตราบจนลูกหลานของเรานะครับ ถือว่าเป็นของล้ำค่า เป็นสมบัติของแผ่นดินนะครับ ช่วยกันอนุรักษ์และหวงแหนไว้นะครับ ถ้าท่านไหนมีก็ถือว่าเป็นสมบัติที่สืบทอดถึงลูกหลานได้นะครับ คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่สนใจในพระกุนะครับ ชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญจากผมจุนพลาน สวัสดีครับทุกท่าน ขอบคุณครับที่ติดตาม